ชมถามมาว่าถ้ากลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ไม่มากเนี่ยอย่างเช่นจะเน้นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแบบนี้คุณภาพต้องลดลงไปด้วยไหมคะอาจารย์
อืม ครับ อืมผมว่าคำถามเนี้ย ต้องกลับไปตั้งคำถามใหม่
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ท่านท่านท่านต้องคิดนะคือสมมุติ กลุ่มลูกค้าของเราอาจจะมีงบประมาณอะไรต่ำเนี่ยเราจะไปลดคุณภาพไหมวิธีคิดการทำธุรกิจอย่างเงี้ยไม่ถูกตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่มตั้งคำถามแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่จะมีราคาสูงหรือราไอ้ที่เขามีเขามีเขาเรียกอะไรนะ มีรายได้สูงหรือรายได้ต่ำนะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำก็คือลดคุณภาพ
ค่ะ อืม
อืมเราไม่ควรลดคุณภาพของสินค้าหรือบริการของเรานะครับแต่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าเราควรจะเพิ่มคุณภาพเข้าไปต่างหาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เออนะครับกำไรมันอาจจะบางลงนะครับแต่ถ้าคุณภาพคุณดีคุณได้ปริมาณมากขึ้นนะครับและ
ค่ะ
กลุ่มฐานลูกค้าวันนี้ครับวันนี้เขาอาจจะเป็นแค่เด็กๆเนาะมีรายได้ประมาณนี้คุณขายเขาประมาณนี้แต่เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าถูกไหมเขาก็มีรายได้อะไรเพิ่มขึ้นเราไปทำธุรกิจอย่างอื่นดักรอ